สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 9:01 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชัดกิตินพดลผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะข้าราชการและผู้แทนกลุ่มเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์จากโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ของจังหวัดอุตรดิตถ์ นายโอภาส ชาญยง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีนำสมาชิกและพนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลไม้และเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลและพระภิกษุเฝ้าวันนี้เวลา 15:33 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบประทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์องค์การอินทรัมพันธ์นายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์และฉลองพระองค์ครุย โอกาสนี้ทรงลงพระนามในสมุดดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเพื่อเป็นเกียรติแก่มหาวิทยาลัย นางธิดาศรีไพรพันธ์รองประธานกรรมการมูลนิธิบ้านบางแคในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสนำคณะกรรมการมูลนิธิบ้านบางแคในพระอุปถัมภ์เฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและเพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัย โอกาสนี้นางสายพินพหลโยธินกรรมการมูลนิธิบ้านบางแคเฝ้าถวายเงินส่วนตัวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยด้วย พลอากาศเอกอนุพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำกลุ่มศิลปินอิสระ 96 เฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวศิลปินอิสระ 96 รวมใจเทิดไท้องค์ราชันเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โอกาสนี้ประธานโล่ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแก่ผู้สนับสนุนการจัดนิทรรศการ พระครูประโชติกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลหนองปรือเขต1เจ้าอาวาสวัดหนองหูช้างประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยศูนย์เครือข่ายวัดหนองหูช้างสาขาจังหวัดกาญจนบุรีนำพระภิกษุคณะกรรมการศูนย์และผู้สนับสนุนการจัดงานสัปดาห์วันอาสาฬหบูชาเฝ้าถวายพระพุทธรูปปางนาคปรกพระพุทธชินราชจำลองและพระพุทธรูปปางมารวิชัยและนำผู้ชนะเลิศการประกวดสวดทำนองสรพัญญะการประกวดจัดโต๊ะหมู่บูชาและทายกน้อยและการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะในงานสัปดาห์วันอาสาฬหบูชาระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้ารับประทานโล่รางวัล
สำนักราชเลขาธิการนำเยาวชนจากโครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 3 ร่วมทำกิจกรรมปลูกป่าเสริมธรรมชาติและสร้างฝายชะลอน้ำ วันนี้ที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครคุณจันทนีธนรักษ์รองราชเลขาธิการนำเยาวชนจากโครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 3 กว่า 50 คนร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูพานและเจ้าหน้าที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศทำกิจกรรมปลูกป่าเสริมธรรมชาติและปลูกพืชอาหารช้างพร้อมทั้งสร้างฝายชะลอน้ำในบริเวณพื้นที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้วิถีชีวิตการพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริผ่านประสบการณ์จริงจากการลงมือปฏิบัติตลอดจนให้เยาวชนได้เรียนรู้หลักการทรงงานและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรและสามารถนำไปเผยแพร่สื่อสารให้แก่เยาวชนด้วยกันเองรวมทั้งสร้างเครือข่ายที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจไปสู่สาธารณชนได้อย่างกว้างขวางและยั่งยืนต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นออกเดินทางไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อร่วมประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงครั้งที่ 6 ซึ่งจะเป็นการสร้างความร่วมมือกันอย่างยั่งยืนในภูมิภาคนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกเดินทางจากประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงครั้งที่ 6 หรือ ACMECS ที่กรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งจะมีผู้นำจากประเทศสมาชิกประกอบด้วยกัมพูชาลาวเวียดนามเมียนมาและไทยพร้อมนายเลเลืองมินเลขาธิการอาเซียนเข้าร่วมการประชุมด้วย โดยการประชุมอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในฐานะเจ้าภาพได้เตรียมสถานที่การประชุมไว้พร้อมแล้วรวมถึงมีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อรอต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคน ทั้งนี้หัวข้อสำคัญของการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการติดตามความคืบหน้าความร่วมมือ8สาขาหลักของ ACMECS และแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์เพื่อกำหนดทิศทางความร่วมมือร่วมกันในอนาคต นอกจากนี้จะลงนามในร่างปฏิญญากรุงเนปิดอร์การประชุมผู้นำ ACMECS ครั้งที่ 6 และร่างแผนปฏิบัติการ ACMECS ปี 2559 ถึง 2561 เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของผู้นำที่จะส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพของการพัฒนาที่ยั่งยืนรวมถึงความร่วมมือใน 8 สาขาและสนับสนุนให้หุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการต่างๆและแผนงานต่างๆด้วยภายใต้กรอบ ACMECS ใน 8 สาขาได้แก่การอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนการเกษตรอุตสาหกรรมและพลังงานคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำหรับในช่วงค่ำของวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะจะเข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำกับผู้นำประเทศสมาชิกตามคำเชิญของนายเต็งเส่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในฐานะประธานการประชุม ACMECS ครั้งที่ 6 โดยจะมีพิธีเปิดณศูนย์ประชุม MICC โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีจะร่วมกล่าวถ้อยแถลงของผู้นำในประเด็นการทบทวนความร่วมมือในกรอบ ACMECS และทิศทางความร่วมมือในอนาคต และในช่วงเที่ยงนายกรัฐมนตรีจะได้เข้าร่วมหารือกับผู้นำประเทศต่างๆและภาคเอกชนก่อนเดินทางกลับในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
และช่วงนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรดิฉันวิรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ